นโยบายการดูแลราคาสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับมีเครื่องมือหลายตัว อันนึงก็เรียกว่าประกันราคา อีกอันนึงก็เรียกว่าจำนำราคา หลักการง่ายๆครับก็คือว่าต้องการทำให้ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยแพงขึ้น โดยที่ใช้กลไกภาครัฐเข้าไปช่วยนะทีนี้เนี่ยนโยบายเนี่ยเป็นยาพิษระยะยาว เพราะว่าถ้าหากอยู่ๆเนี่ยแล้วทำงานไม่ดีเนี่ยหรือดีไม่ดีมีปัญหาอะไรเนี่ยก็มีคนเอาเงินมาแจกเพื่อประกันเนี่ยตรงนี้ทำให้ภาคเกษตรเนี่ยไม่ได้รับการพัฒนานะเราเห็นเลยนะครับว่าเฉพาะข้าวเนี่ยได้รับการดูแลนโยบายทั้งจำนำแล้วก็ประกันมายาวนานหลายปีทำให้เราพบปัญหา 2-3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือคุณภาพข้าวเนี่ยมันด้อยลง เพราะว่าเราไม่ต้องทำข้าวดีมากขายได้ไม่ได้ก็มีรัฐบาลช่วยซื้อหรือช่วยชดเชยให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทำงานก็ไม่ต้องประณีตมาก ส่วนที่2เนี่ยครับก็คือเรื่องของการปรับปรุงการผลิต คุณจะผลิตได้เยอะๆได้ยังไง ไม่มีความจำเป็นนะคุณไม่ต้องขยันเลยเพราะว่าถึงเวลารัฐการก็เข้ามาช่วยดูแล เพราะนโยบายนี้เป็นนโยบายยาพิษทำให้ภาคเกษตรของเราเนี่ยถอยหลังไปยาวเลยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องความภูมิใจของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเลยนะครับพรรคการเมืองสีฟ้าก็ชอบนโยบายประกันพรรคการเมืองสีแดงก็ชอบนโยบายจำนำนะสุดท้ายก็เป็นปัญหาภาคเกษตรทำให้เราเนี่ยไม่เติบโตนะเชื่อไหมครับว่าปีปีหนึ่งเราใช้เงินไม่ว่าจะประกันหรือจำนำเยอะมากนะครับหลายๆแสนล้านบาททีเดียวนะครับแล้วทำอย่างเงี้ยมาเป็น10 10 ปี 20 ปีนะถึงเวลาเนี่ยสุดท้ายผมก็ไม่เคยเห็นเกษตรกรรวยขึ้นนะเป้าหมายคือเราต้องการทำให้เกษตรกรรวยขึ้นใช่ไหมครับลูกชายผมนะบอกว่าเอาเงินทั้งหมดมารวมกันแล้วหาแล้วก็แจกเกษตรกรประมาณ10 กว่าล้านคนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพ้นจากความยากจนทันทีเลยนะไม่ต้องใช้เงินเข้ามาอุดหนุนด้วยนะการอุดหนุนทั้งหมดเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตร เจ้าสัวที่ทำธุรกิจขายปุ๋ยขายเมล็ดพันธุ์ขายอะไรต่างๆเนี่ยรวยขึ้นเกษตรกรไม่ได้รวยขึ้นนะครับคิดดีๆนะครับว่าจะทำนโยบายอย่างนี้ต่อไปเพราะมันใช้เงินเยอะมากๆเลยครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต1พรรครวมไทยสร้างชาติสัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครมือเศรษฐกิจจุลภาคแก้ที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ